สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครูสอนครู รายการที่จะมาส่งต่อทักษะการจัดการเรียนรู้จากครูถึงครูแบบจัดเต็มค่ะ ในวันนี้นะคะเรามาต่อกันที่ห้องเรียนตชดกับวิชาโครงงานฐานวิจัยกับคุณครูปูและคุณครูยางกันต่อเลยค่ะ จากวง พี แอล ซี ที่เราฟังกันมาเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะพี่ หนูสรุปได้ว่าเหมือนโรงเรียนตชดค่ะ เล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดกับตัวของผู้เรียน รวมไปถึงสร้างแล้วก็ได้เห็นถึงเป้าหมายที่เรามองว่าเราอยากให้นักเรียนของเราไปถึงอะค่ะ แต่หนูอะยังไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมโรงเรียนตชดถึงเลือกหยิบยกเอานวัตกรรมโครงงานฐานวิจัยมาใช้ในการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนแล้วก็แก้ปัญหาที่เราเห็นนะคะพี่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมถึงเอามาเพราะว่าในการจัดการเรียนการสอนของในรูปแบบกระบวนการนี้มันสามารถที่จะตอบโจทย์เป้าของโรงเรียนที่จะพัฒนาตัวเด็กที่โรงเรียนเกิดสวอตกันก่อนหน้านี้ว่าเราต้องการพัฒนาในด้านใดแล้วก็เราสามารถที่จะมาเข้ากับฐานทุนของโรงเรียนซึ่งเป็นกระบวนการที่จะศึกษาค้นคว้าในการจัดการเรียนการสอนของเราที่เป็นฐานทุนก็คือสวนป่าสาระซึ่งเราสามารถใช้กระบวนการนี้ให้กับเด็กนักเรียนเรียนแล้วก็เกิดทักษะในด้านต่างๆที่เราต้องการตามเป้าก็คือตามคิวโของเราได้ค่ะเพราะว่าในการจัดการเรียนการสอนโครงงานฐานวิจัยเนี่ยเราก็จะเริ่มตั้งแต่การให้เด็กเนี่ยสร้างข้อตกลงในระดับแรกก็คือเด็กสามารถที่จะจัดการตัวเองก็คือเด็กของเราก่อนหน้านี้ที่ต้องการพัฒนาก็คือเด็กไม่สามารถจะคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะได้ในในส่วนของกระบวนการนี้สามารถทำมาให้เด็กคิดแก้ปัญหาแล้วก็คิดวิเคราะห์แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาแล้วก็นำมาใช้ในทักษะของการดำเนินชีวิตของตัวเองได้ก็คือสวนป่าสาระของเราจากกระบวนการก็คือเริ่มตั้งแต่สร้างข้อตกลงแล้วก็ลงพื้นที่คือเด็กค้นคว้าด้วยตัวเองแล้วก็ทีนี้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลแล้วก็นำไปปฏิบัติแล้วก็นำมาจัดนำเสนองานในห้องเรียนด้วยค่ะเราเห็นผลสัมฤทธิ์ในตัวเด็กในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเด็กทั้งครูแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยมันเป็นผลสัมฤทธิ์ที่ตอบโจทย์แล้วก็ตอบตัวพัฒนาที่โรงเรียนต้องการแล้วก็ผู้ปกครองต้องการแล้วก็เกิดกับตัวเด็กเนี่ยดีมากๆเราก็เลยขยายผลไปสู่นักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป หก ค่ะเราแล้วก็เลยใช้กระบวนการนี้มาตั้งแต่เฟสที่หนึ่งเฟสที่สองแล้วก็ปีนี้ปีหกห้าเนี่ยเป็นเฟสที่สามแล้วค่ะเพราะว่าที่ได้ใช้กระบวนการเดิมคือกระบวนการนี้ทำให้สามารถที่จะพัฒนาเนี่ยเด็กทั้งตัวเด็กทั้งตัวครูแล้วก็ทั้งตัวชุมชนที่ได้ยอมรับในการเปลี่ยนแปลงกับโรงเรียนเนี่ยมากขึ้นนะคะก็เลยใช้กระบวนการนี้เข้ามาขยายผลต่อไปนะคะ
ในหลาย ๆ ที่ที่หนูไปสัมผัสมาค่ะ เวลาโรงเรียนจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งหรือหยิบนวัตกรรมอะไรเข้ามาใช้อะค่ะ จะชอบมีกระแสตีกลับในมุมที่ไม่รับตัวนวัตกรรมเหล่านี้ค่ะ อาจจะเป็นในส่วนของผู้ปกครองต่าง ๆ อะไรเงี้ยค่ะ ทางโรงเรียนพี่มีไหมคะ
ก็คือโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้ตัดสินใจด้วยคนใดคนหนึ่งทุกการตัดสินใจเนี่ยร่วมกันค่ะร่วมกันทั้งผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูแล้วก็ ตัวแทนนักเรียน เพราะว่าในการที่จะนำอะไรหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรในโรงเรียนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะของครูคนใดคนหนึ่ง หรือว่าไม่ใช่เฉพาะของครูอย่างเดียวในการจัดการศึกษาเนี่ยเราต้องจัดร่วมกันทั้งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทางการศึกษา แล้วก็ที่โรงเรียนสามารถเปลี่ยนได้ก็คือโรงเรียนเนี่ยนำผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาโดยมาเป็นครู เพราะว่าในการจัดเรียนการสอนของบูรณาการที่โรงเรียนใช้ครูสามเส้า ซึ่งเรียกว่าครูสามเส้าก็คือประกอบไปด้วยครูพ่อแม่ครูโรงเรียนครูโรงเรียนก็คือครูตชดนะคะ แล้วก็ครูพ่อแม่ก็คือผู้ปกครองที่สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนในเรื่องใดได้ คืออย่างเช่นปราชญ์ชาวบ้าน แล้วก็ครูพ่อแม่ก็คือใครมีความรู้เรื่องอะไรก็มาสอนนักเรียน มันจะอยู่ในตัวบทเรียนแล้วก็ไทม์ไลน์ของโรงเรียนที่จะจัดการเรียนการสอน เราสามารถดึงผู้ปกครองมาเป็นครู ก็ครูพ่อแม่ก็ผู้บรรยา เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กอยากจะเรียนรู้อะไรเนี่ยครูอยู่รอบรั้วโรงเรียนนะคะ ก็คือเราจะใช้สโลแกนว่าครูรอบรู้อยู่รอบรั้ว ก็คือครูตชดไม่ได้เป็นครูคนเดียว ก็คือทุกคนเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองสามารถเป็นครูได้หมด อันนี้ก็เกิดจากความภาคภูมิใจของผู้ปกครองอีกอย่างหนึ่งที่เขาก็สามารถเป็นครูได้ แล้วก็ก็จะยินดีมากถ้าโรงเรียนเชิญมาให้มาเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรม อันนี้คือโครงการที่ทำมาก็คือได้ใจผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนเป็นอย่างดี ก็เลยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับการเรียนการสอนได้ทั้งระบบ
พี่ปูค่ะ
ในการเรียนโครงงานฐานวิจัยเนี่ยนะคะก็เป็นการจัดการเรียนการสอนที่ให้เด็กเนี่ยสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองนะคะได้ผ่านการทำโครงงานด้วยระบบการวิจัยก็คือเด็กเนี่ยต้องค้นหาคำตอบด้วยตัวเองซึ่งในการค้นหาคำตอบของเขาเขาจะทำในลักษณะของโครงงานเพราะนั้นโครงงานของเขาจะเป็นโครงงานหลายๆรูปแบบซึ่งจะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์เช่นที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเด็กๆได้เรียนเรื่องใบชะพลูเด็กๆก็สามารถทำโครงงานเขาบอกใบชะพลูมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณครูแล้วเขาก็ทำโครงงานที่ชื่อว่าข้าวเกรียบใบชะพลูเคยได้รับประทานไหมคะหลายๆคนมาที่โรงเรียนแล้วก็ติดใจค่ะแล้วก็มีลูกอมมะขามป้อมอ่าแล้วก็มีผ้ามัดย้อมจากต้นกระโดนอะไรแบบนี้ค่ะคือเด็กทำโครงงานแล้วเด็กได้พบว่าสิ่งเหล่านี้สิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยสามารถสร้างประโยชน์แล้วก็เกิดเป็นอาชีพให้เขาได้ซึ่งการเรียนแบบนี้ค่ะยังไปตอบโจทย์แผนกพดซึ่งเป็นแผนที่โรงเรียนเนี่ยดำเนินการอยู่นะคะแล้วก็เข้ากับโครงการพระราชดำริทั้งแปดโครงการที่โรงเรียนดำเนินการอยู่มันสามารถตอบโจทย์ได้หมดเลยซึ่งเป็นการลดภาระการสอนของคุณครูด้วย
ขอบคุณนะคะสำหรับความรู้ใหม่ที่ได้เมื่อสักครู่นี้เลย แล้วก็มีประเด็นหนึ่งค่ะที่หนูอยากรู้มากๆเลย จากการที่ฟังมาตลอดอะค่ะจะเห็นว่าพี่ๆนักเรียนเขาดูมีความสุขกับการเรียนรู้มากๆและอยากรู้ว่ามีหน่วยบูรณาการไหนไหมคะที่ได้รับกระแสตอบรับแบบว่าล้นหลามทั้งจากตัวผู้ปฏิบัติแล้วก็ผู้ที่เข้ารับการเรียนรู้อะค่ะหรือว่าได้มาเห็นในงานเปิดบ้านอะไรแบบเนี้ยค่ะมียกตัวอย่างให้น้องดาวฟังสักหน่วยไหมคะ
ค่ะก็มี นะคะในหน่วยของลงมือปฏิบัติค่ะน้องดาวเพราะในการลงมือปฏิบัติเนี่ยเด็กๆอ่ะเขาจะค้นหาคำตอบแล้วก็ก็มาลงมือปฏิบัติด้วยตนเองหลังจากเด็กๆได้เรียนหน่วยสืบค้นข้อมูลนะคะในการสืบค้นข้อมูลเขาก็จะไปสืบค้นเรื่องที่เขาสนใจและเขาก็มาลงมือปฏิบัติการลงมือปฏิบัติของเขาก็คือเขานำความรู้ที่เขาไปสืบค้นมาไม่ว่าจะมาจากครูพ่อแม่ผู้รู้ในชุมชนจากอินเทอร์เน็ตแล้วเขาก็มาลงมือปฏิบัติด้วยตนเองค่ะอันนี้ในการลงมือปฏิบัติมันสามารถวัดตัวเด็กได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะด้านพฤติกรรมการปฏิบัติตัวของนักเรียนในเรื่องของความรับผิดชอบการช่วยเหลือผู้อื่นในเรื่องของคุณธรรมความมีน้ำใจซึ่งสิ่งเหล่านี้เราถ้าเราจะวัดด้วยข้อสอบไม่ได้อยู่แล้วเพราะนั้นครูมีหน้าที่ที่จะมองวัดและตอนนี้ครูต้องมองหาจุดที่จะให้คะแนนเด็กให้ได้ในหน่วยของลงมือปฏิบัติค่ะพอเด็กลงมือปฏิบัติเด็กก็จะเจอปัญหานะคะอย่างคุณครูเนี่ยไปเจอว่าเด็กๆเนี่ยทำไอศครีมค่ะภาคเรียนเนี้ยเด็กๆทำไอศครีมจากดอกอัญชันคราวนี้ในการทำเนี่ยมันก็จะมีมาตราการการตวงอะค่ะมาตราการตวงว่าน้ำกะทิต้องเท่าไหร่อัญชันต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่คราวนี้พอได้มาเนี่ยเด็กๆก็เจอปัญหาแล้วก็เด็กๆก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองก็คือเขาต้องเอาไปชั่งคราวนี้คุณครูก็มีตาชั่งให้นักเรียนเรียบร้อยคราวนี้จะชั่งยังไงอะน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเขาต้องการห้าขีดน้ำตาลห้าขีดเราจะชั่งไงแล้วน้ำตาลเนี่ยเราจะเทใส่บานตาชั่งเลยไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะคุณครูว่านั้นลูกจะทำยังไงเด็กๆว่าไปถ้วยค่ะคุณครูใช้ถ้วยอ่ะไปเอาถ้วยมาเด็กๆก็เอาถ้วยมาวางบนตาชั่งอ่ะแล้วเด็กๆต้องเติมน้ำตาลลงไปเท่าไหร่ลูกเขาบอกห้าขีดเขาก็เทลงไปห้าขีดแล้วค่ะคุณครูและคุณครูก็สร้างเงื่อนไขว่าห้าขีดจริงเหรอลูกใช่ค่ะเข็มเนี้ยขีดที่ห้าขีดแล้วแล้วคนอื่นล่ะคิดว่ามันห้าขีดไหมเด็กๆก็ค้นหาคำตอบกันอย่างสนุกสนานว่าเออมันน่าจะไม่ใช่ห้าขีดนะเพราะมันมีน้ำหนักของถ้วยด้วยเพราะนั้นเข็มมันต้องชี้ไปถึงเท่าไหร่เอาแล้วทำยังไงล่ะคะนี่เรายังไม่รู้เลยว่าถ้วยมันเท่าไหร่เด็กๆก็คิดว่าเอาถ้าอย่างนั้นเอาใหม่เทน้ำตาลออกใหม่แล้วก็ตั้งถ้วยก่อนอ่ะถ้วยสองขีดแล้วน้ำตาลที่เราใช้จริงคือห้าขีดเพราะนั้นสองขีดกับห้าขีดมันต้องเป็นเท่าไหร่ลูกคิดอ่ะเป็นเจ็ดขีดแล้วคุณครูพบว่านักเรียนที่คิดได้เร็วคือนักเรียนหลังห้องของคุณครูค่ะนักเรียนที่ทำข้อสอบของคุณครูได้เต็มตลอดวิชาคณิตศาสตร์คิดไม่ออกแต่นักเรียนที่อยู่หลังห้องของคุณครูคิดได้ก่อนเลยว่าครูมันต้องเจ็ดขีดเราต้องชั่งไปให้ถึงเจ็ดขีดคราวนี้ครูให้คะแนนเด็กหลังห้องค่ะแทนที่ครูจะให้ศูนย์เขาในวิชาการชั่งในเรื่องการชั่งน้ำหนักนี่คือการวัดผลจากการปฏิบัติจริงแล้วก็เด็กๆก็สนุกไม่รู้จักเหนื่อยคุณครูนัดเด็กๆมาเรียนเสาร์อาทิตย์มาเต็มที่มาตั้งแต่เช้าเด็กคุณครูให้เด็กๆนำอุปกรณ์มาเองไม่ใช่ว่าคุณครูขี้เกียจจะเก็บเอาอุปกรณ์มานะคะแต่คุณครูดูความรับผิดชอบของเด็กถ้าเด็กคนหนึ่งคนใดไม่เอาน้ำกะทิครูถามว่านักเรียนจะเป็นไอศกรีมกะทิอัญชันของหนูไหมคะก็ไม่ได้เพราะนั้นเด็กทุกคนนำมาคุณครูให้เด็กๆคะแนนในความรับผิดชอบเต็มร้อยไปเลยค่ะคุณครู คุณครูครูคิดว่าคะแนนของครูนี่มีเยอะมากครูให้ครูทีละเป็นร้อยเป็นพันเลยค่ะเด็กๆก็ชอบมากอุ้ยวันนี้ฉันได้คะแนนหนึ่งพันเลยนะแค่นำน้ำตาลมาคุณครูให้คะแนนเป็นหนึ่งพันเลยนะนั่นคือผมบอกให้เราว่าอ๋อนี่เด็กคนนี้เขารับผิดชอบนะถ้าเขาไม่รับผิดชอบเขาไม่เอามาและรู้ได้ยังไงว่าเขามีความสุขก็เขาเอามาเขามีความตั้งใจเขาอยากจะเรียนรู้แน่นอนถ้าเขาไม่มีความสุขเขาไม่อยากเอามาอย่างนี้ครูวัดเด็กๆแบบนี้ค่ะ
เห็นแล้วก็เข้าใจเลยว่าทำไมถึงเป็นชื่อหน่วยว่าลงมือปฏิบัติมันชัดเจนมากๆแล้วก็สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่ตัวหนูอะ short note เอาไว้เลยหนูจดไว้เลยในสิ่งต่างๆด้วยความที่ถ้าเป็นการสอนในระบบปกติเนี่ยจะมีทักษะต่างๆที่เราต้องการให้เด็กตอบโจทย์มากมายเลยแต่เด่นมากๆในสิ่งที่พี่กำลังทำตอนนี้ค่ะที่หนูจดไว้และตรงกันเป๊ะเลยคือทักษะชีวิตเด่นแบบเด่นออกมาแบบพุ่งออกมาแบบนี้เลยค่ะหนูชอบมากๆเลยที่เราสามารถดึงเด็กที่เรามองไปตัดสินประเมินค่าเขาแล้วอะไรเงี้ยค่ะดึงศักยภาพเขาออกมาให้เขามีตัวตนแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็มีตัวตนในแบบของเขาแล้วก็ใช้ชีวิตได้ดีด้วยได้ดีแค่ไหนหรือเปล่ายังตัดสินไม่ได้นะคะเดี๋ยวต้องรอพี่มาสะท้อนให้ฟังกันเรื่อยๆนะคะแต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่สนุกสนานแล้วก็ไม่จำเป็นเลยกับข้อจำกัดที่เราบอกว่าสื่อไม่พอนะครูตชดขาดนู่นขาดนี่ใช้ไม่ได้กับโรงเรียนนี้ของพี่ๆแน่ๆนอนค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะในส่วนของประเด็นนี้แล้วก็หนูไปเจอตัวหนึ่งค่ะพี่เท่าที่หนูพยายามไปศึกษาในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนพี่อะค่ะหนูไปเจอคำว่า Q-Go หนูอยากรู้มากเลยค่ะว่า Q-Go ที่มันอยู่ในสิ่งที่หนูไปเรียนรู้แล้วเห็นมาค่ะรายละเอียดจริงๆแล้วมันคืออะไรแล้วมันไปเกี่ยวข้องบริบทอะไรกับการสอนที่พี่กำลังทำอยู่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะในส่วนของ คิว โก นะคะก็คือเป้าหมายของโรงเรียนที่เราเริ่มความต้องการของโรงเรียนที่จะให้เด็กเนี่ยเกิดสิ่งใด ในการที่จะทำ คิว โก เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปในปีการศึกษาที่ผ่านมาเหมือนกับการพัฒนาหลักสูตร อันนี้เราเป็นการพัฒนาผู้เรียนก็ต้องย้อนกลับไปว่าในปีการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยผู้เรียนของเราเป็นยังไง เราจะต้องการพัฒนาส่วนใดในปีการศึกษานี้นะคะ แล้วก็เราก็ได้ คิว โก ตัวนี้มาในแต่ละระดับชั้นระดับช่วงชั้นก็จะต่างกันนะคะ คิว โก เนี่ยเป็น คิว ที่เริ่มต้น เป็นเริ่มต้นก็คือตั้งเป้าก็คือเป้าความต้องการในการพัฒนาผู้เรียนของเราให้เป็นในทิศทางใด หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต่อด้วย คิว อื่นๆที่เราจะมาตอบโจทย์ของ คิว โก ว่าเราจะทำยังไงให้ คิว โก ของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ คือโรงเรียนจะทำยังไงให้ถึงเป้าที่เราตั้งไว้ เราก็จะมี คิว อื่นๆตามมา อย่างเช่น คิว Classroom คิว Classroom ก็คือการจัดการชั้นเรียน การจัดการชั้นเรียนที่ได้คุยไปแล้วเบื้องต้นก็คือนำกระบวนการใดมาจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กเพื่อให้เกิดตามเป้าของเราที่เราวางไว้ ก็อีกอย่างนึงก็คือจะยกตัวอย่างให้เห็นได้ว่าเราจะช่วยเหลือนักเรียนยังไงล่ะ การที่เราได้บันทึกข้อมูลเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะปรากฏข้อมูลทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ เพราะว่าเราได้บันทึกทั้งเวลาเรียน น้ำหนักส่วนสูง แล้วก็ข้อมูลทางครอบครัวของนักเรียนเนี่ยข้อมูลเหล่านี้แล้วก็ผลการเรียนด้วยค่ะ แล้วข้อมูลเหล่านี้ก็จะประมวลผลออกให้เราได้ว่าเด็กคนนี้มีสุขภาพยังไง มีผลการเรียนยังไง ถ้าเด็กขาดเรียนบ่อย แสดงว่าเราต้องหาสาเหตุแล้วว่าเราจะลงไปช่วยเหลือเด็กยังไง แล้วมันจะปรากฏอยู่ในระบบ Q-Info ของเราเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะสามารถดูได้เลยว่าเราจะควรที่จะช่วยเหลือนักเรียนในกลุ่มนี้ยังไง นักเรียนขาดเรียนเท่าไหร่ นักเรียนน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์เท่าไหร่ และนักเรียนมีปัญหาอะไรเนี่ย เราก็จะสามารถดูได้ แล้วจะมาลำดับปัญหาของนักเรียน แล้วก็หาแนวทางแก้ไขต่อไปในระบบของ Q-Info ที่เราสามารถดูได้ค่ะ แล้วจะมี Q Network ในการสร้างเครือข่าย เครือข่ายของโรงเรียนด้วย Q Network เนี่ยก็คือโรงเรียนเนี่ยจะมีเครือข่ายก็คือมีทั้งครูในพื้นที่ด้วยกันที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน มีทั้งผู้ปกครอง มีทั้งหน่วยงานโครงการพระราชดำริ เหมือนตัวอย่าง อย่างเช่นที่บอกว่ามีโครงการพระราชดำริอยู่ในโรงเรียนงานกบดเนี่ย อย่างเช่นที่ครูปูเคยยกตัวอย่างว่าเรื่องคำนวณต้นทุนนะคะ คำนวณต้นทุนใครมาสอนให้ล่ะคะ ก็คือมีหน่วยงานพระราชดำริ เพราะโรงเรียนตชดเนี่ยมีโครงการส่งเสริมสหกรณ์อยู่ในโรงเรียนด้วย สหกรณ์นักเรียน แล้วก็มีนักเรียนมีทำบันทึกบัญชีรับจ่าย นักเรียนเรียนอบรมบัญชีต้นทุน ก็เชิญโครงสำนักงานสหกรณ์จังหวัด สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เข้ามาเป็นคุณครูในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในหน่วยนั้นให้ความรู้ตรงนั้นนะคะ เพราะว่าคุณครูก็จะดึงหน่วยงานต่างๆเข้ามาเป็น network ของโรงเรียนในเป็นเครือข่ายของโรงเรียนที่จะมาร่วมกันส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ครอบคลุมทั้งโครงการทั้งงานการสอนของโรงเรียนด้วยค่ะ
ทำให้ได้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่ภายใต้ คิว Go มากมายเลยในกระบวนการที่โรงเรียนตชดที่พี่ๆกำลังทำอยู่อะค่ะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่หนูกำลังเห็นไปได้ชัดก็คือการทำงานแบบวันต่อวันแบบ real time มากๆเลยที่แบบพี่กรอกข้อมูลที่ผู้ปกครองสามารถรับรู้ได้เลยด้วยแม้กระทั่งว่าลูกเขาเข้าโรงเรียนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ หนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พี่ทำครบจริงๆอะครบวงจรจริงๆไม่ใช่แค่เป็นการเล่าให้ฟังว่าเออเรามีการคุยกันดีลกันระหว่างผู้ปกครองชุมชนแต่อันนี้แบบเหมือนเราก็สะท้อนกลับไปให้ทางฝั่งนู้นรับทราบกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะมีการสื่อสารกันตลอดเวลาสุดยอดค่ะพี่พี่ๆคือทำงานกันอื้อหือทั้งต้องควบสองหน้าที่ตำรวจก็ด้วยคุณครูก็ด้วยไหนยังจะงานแบบนี้อีกที่แบบว่าจะต้องกรอกแบบเยอะมากๆเลยชื่นชมเลยค่ะน่าเสียดายจังเลยค่ะเพื่อนๆเนื้อหากำลังเข้มข้นเลยนะคะแต่ว่าเวลาของเรานะสิคะดันหมดซะก่อนยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะติดตามประเด็นห้องเรียนตชดกับวิชาโครงงานฐานวิจัยในรายการครูสอนครู part ต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ